คามไปฟัดภูแล้ว ฟัดภูเนี่ยคราวนี้คามฟัดภูมั่ง
ไหนคำผักเจ๊ลองสิ ผักเจ๊ให้ลองสิน้องเหมือนเมื่อกี้อะ มา อยากดูแล้วเขาก็ทำอย่างนั้นสิ
อยากดู
แล้วเขาก็ทำอย่างนั้นสิ ป๊าอยากดูลูกอยากดูที่น้องคามีนี่ ที่เมื่อกี้หนูฟัดน้องดู
นี่ไปเร็วไปฟัดก่อนเร็วไปฟัดก่อนเร็วอีกทีนึงอีกทีนึงจะปิดแล้ว
ไม่เอาไม่เอา อยากดู ก็ตรงไหนดูเนี่ย ตรง รูปภาพ